สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปราด้านะคะ ธัญสิตาดิลกอนันตสกุลมิสแกรนด์กาญจนบุรีของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ข้าวแกงมิสแกรนด์นั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราเหลือกันแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะสำหรับกับข้าวแต่ว่าตรงนี้นะคะเรายังมีข้าวกล่องนะคะสำหรับ ทุกคนที่น่ารักอยู่นะคะ ใครแวะมาก็สามารถหยิบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าซื้อหนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งกล่องกันไปเลยนะคะ วันนี้ ก็วันนี้พาจะพูดถึง กำหนดการละกันค่ะ คือช่วงช่วงเวลาตอนตอนนี้นะคะเหลือเหลือเวลาเพียงอีกแค่อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นนะคะ ก็สาวๆก็จะเข้ากองประกวดกันแล้วนะคะ ในวันที่ สี่ เมษายนนะคะ วันนี้ปีนี้เราเก็บตัวกันที่ Swiss Hotel นะคะห้วยขวางนั่นเองสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็แวะมาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ หรือว่า แวะมาส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์มาให้พวกเราได้นะคะ ไงก็ขอขอฝากด้วยนะคะมิสแกรนด์กาญจนบุรีคนนี้นะคะ ปีนี้ก็ ตั้งใจว่าจะพากาญจนบุรีนะคะ ขึ้นสู่ top ห้า ให้ได้เลยนั่นเองนะคะถือว่าเป็น ครั้งแรกด้วยของประวัติการของมิสแกรนด์กาญจนบุรีนะคะพระดาก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของกาญจนบุรีนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อแฟนๆชาวมิสแกรนด์กาญจนบุรี แล้วก็แฟนๆชาวกาญจนบุรีที่น่ารักของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็
ใครมีอะไรอยากคุยน้องปราด้าพิมพ์มาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากพูดคุยพิมพ์กันมาได้เลยนะคะ
เริ่มเลยพี่ปราด้า
เริ่มเลยอ่าเริ่มเลยอ่า เริ่มเลย นี่ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะทาวน์อินเฮาส์ซอยสองของเรานั่นเองนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ อิ่มอร่อยคุ้มนะคะ ตามสโลแกนของข้าวแกงมิสแกรนด์เลยนะคะ ยี่สิบ บาทราคาดีมาก ของดีแบบนี้อร่อยแบบนี้นะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับข้าวแกงราคา ยี่สิบ บาทที่คุณภาพคับแน่นกล่องนะคะ
อ่ะปราด้านี่
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลย
ขออนุญาตปราด้าถ่ายกับบอสหน่อยมามามายืนข้างบอสหน่อยสิอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่นวัด
<laughs>
ได้เองค่ะ นี่นะคะ หน้าตาสดใสมากเลยนะคะพี่นวัดของเรา นี่ก็คือป้ายร้านนั่นเองนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศนี่จริงๆตอนแรกนะคะ ตอนที่พาด้ามานะคะ คือกับข้าวนี่แบบเต็มโต๊ะเลยนะคะ เต็มแบบเต็มเลย แต่ว่าขายดีมากนะคะก็เหลือแค่สองอย่างแล้วเท่านั้นนะคะ
ใช
ใค่รมาช้าหมดแล้วนะคะ เนี่ยเหลือแค่สองอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครยังไม่ทานข้าวนะคะ แวะมาเจอกันได้ แวะมาพูดคุยกับปราด้าได้เช่นกันนะคะแป๊บนึงนะคะ
เธอต้องเปิดประตูเมืองให้ได้รักที่สุด
โอ้ยขอบคุณค่ะ คือที่ พี่คะทานข้าวไหมคะ
เออน่ารักมาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะบอส
ปีนี้เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ นี่นะคะก็มีลม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ ออกไปไหนก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเขาเรียกว่ากระหายนั่นเองนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากจริงนะคะ ข้างนอก อย่าลืมใส่เสื้อกันแดดหรือว่าเสื้อแขนยาวเลยนะคะ เพื่อป้องกันแดดที่มันแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันทาครีมกันแดดนะคะ ของแบรนด์นางงามนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกนะคะ บอกเลยแดดแรงขนาดไหน ครีมกันแดดของเซของแบรนด์นางงามเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะ เพราะพระดาก็ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ ผลิตจากผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นางงามนะคะ บอกเลยว่าดีทุกอย่างนะคะ
มีถามว่าร้านอยู่ตรงไหนคะน้องปาด้า
ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ทาวน์อินทาวน์ซอยสองนะคะ เข้ามาตรงหมู่บ้านทาวน์อินทาวน์นะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาจนถึงเขาเรียกว่าจะมีซอยให้เลี้ยวนะคะ ถามเขาก็ได้นะคะว่าทาวน์อินทาวน์ซอยสองอยู่ตรงไหนนะคะ เข้ามาจากปากซอยแป๊บเดียวเจอเลยนะคะ กับป้ายนี้นะคะ ข้าวแกงมิสแกรนด์นะคะ อิ่มอร่อยคุ้มแล้วนี่เลยค่ะ เจอหน้าพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ ยืนยิ้มแบบสดใสเลยนะคะ นี่บอกเลยใครๆก็อยากมานะคะ เห็นรอยยิ้มแบบนี้แวะมาทานข้าวกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนจะไฟฝนตกแล้วนะคะ
ปาด้าคะขอเดินแบบกลางถนนสักหนึ่งอะ
อ่าเดี๋ยวรอ
อย่างนี้หันมาหันหน้าบอสก่อนบอสต้องเห็น
เราต้องเห็นใช่ไหมคะ
บอสต้องเห็นน้องนะคะอ่ะ
อ่า
อันนี้ มาแล้วนะคะ
โอเคก่อนรถมานะคะรถกำลังมา เราหลบรถนิดนึงนะคะ หมุนหลบรถกันไปเลยนะคะ เป็นไงคะอยากให้ดูเป็นกิมมิกนะคะ เพราะว่าของจริงเดี๋ยวเราไปรอดูกันบนเวทีเลยนะคะ ที่เห็นเห็นที่ปล่อยไปนะคะ นั่นคือเขาเรียกว่าอะไรนั่นคือหลอกค่ะนั่นนั่นนั่นไม่ใช่ไม้เด็ดของฮาด้าเพราะมีไม้เด็ดอยู่แน่นอนนะคะยังไงก็ฝากติดตามชมกันได้นะคะ บนเวที Miss Grand Thailand ในทุกๆรอบเลยนะคะ รอบแรกของเรานะคะ เข้ากองวันที่ สี่ เมษายนนะคะ แล้วก็วันถัดมาก็จะมี orientation หรืออะไรต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ในกองนะคะกำหนดการตอนนี้นะคะ เก้า เมษายนก็จะเป็นรอบเปิดตัวมงของเรานั่นเองนะคะ ที่โชว์ ดี ซี นะคะ ทุกกิจกรรมใหญ่ของเรานะคะ ปีนี้จัดที่โชว์ ดี ซี ทุกรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบเปิดตัวมง รอบหมอลำนะคะ ระเบียบวัฒนศิลป์ X Miss Grand นะคะ ก็ที่โชว์ ดี ซี วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ไหนจะรอบชุดประจำจังหวัดชุดประจำชาตินะคะ ไหนจะรอบ prelim แล้วก็ final นะคะ ทุกรอบของเราจัดที่โชว์ ดี ซี นะคะ ใครยังไม่มีบัตรนะคะ วันนี้หนึ่งทุ่มตรงที่ Miss Grand Thailand Page Facebook นะคะ เข้าไปรอกันได้นะคะ เตรียม F บัตรกันนะคะ เพราะว่าจำนวนเหลือจำกัดแล้วนะคะ ใครพลาดโอกาสนี้บอกเลยอาจจะพลาดโอกาสตลอดไปสำหรับการเข้าชมแบบเต็มๆแบบจริงๆอรรถรสแบบครบนะคะ แสงสีเสียงภาพเพิ่มทุกอย่างเป็นของจริงในฮอลโชว์ ดี ซี ของเรานะคะ ใครพลาดรอบนี้คือบอกเลยว่าพลาดจริงๆนะคะ รอบเปิดตัวมง เก้า เมษายนบัตรเหลือ ห้าสิบ ที่สุดท้ายนะคะ ใครพลาดโอกาสนี้แล้วก็จะอดดูวันเปิดตัวมงของสาวๆ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เพราะหลังจากนั้นเราจะไม่ใส่มงกันแล้วนะคะนี่จะเป็นรอบเดียวและรอบสุดท้ายที่เราจะใส่มงกันก่อนที่เราจะเหลือแต่สายสะพาย แล้วก็เตรียมไปรุ้นเอ่อเตรียมไปลุ้นมงทองมง Miss Grand Thailand ของเรานั่นเองนะคะ
เขาบอกปราด้าซ้อมย่อหน่อยค่ะ
ซ้อมย่อยังไงซ้อมย่อรับมงเหรอ
ซ้อมย่อรับม ง
ได้ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อุ๊ยเป๊ะกับมือพี่ณวัฒน์พอดี
อุ้ย อุ้ย นี่นะคะภาพแบบเรา Grand The One and Only นะคะ เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยและจะเป็นเวทีอันดับหนึ่งตลอดไปนั่นเองนะคะ ระดับโลกก็มาเร็วๆนี้นั่นแหละเพราะว่าทุกคนได้เห็นถึง production หรือว่าการทำงานของเออองค์กร Miss Grand International แล้วนะคะ ทุกคนก็จะทราบกันดีว่า production ของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นทุกปี แล้วก็คุณภาพของนางงามเนี่ยพัฒนาขึ้นทุกปีจริงๆนะคะ ยังไงดูอย่าง Miss Grand Thailand ปีนี้คือการแข่งขันแบบดุเดือดมากนะคะ แบบโหดมากสาวๆ จากแต่ละจังหวัดจากแต่ละภาคเนี่ยบอกเลยว่า โหดจริงๆไม่ว่าจะภาคใต้ที่เป็นสายแข็งมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ปีนี้แข็งหนักกว่าเดิมอีกค่ะ คือแบบโหดมากจริงๆนะคะ แบบสุดมากเลย วันนี้ก็
กราบหุ่นสิบสิบสิบค่ะน้องปราด้า
สิบสิบสิบจริงค่ะ เฮ้ยผลไม้นะ เมื่อกี้นะคะก็ พาราก็มีเขาเรียกว่าอะไร เราจะเริ่มกันเลยไหมหรือว่าเอาเลยเหรอ
ได้เลยค่ะได้เลย
เดี๋ยวนะพาราต้องขออนุญาตนิดนึงนะ คือเมื่อกี้
ใครอยากให้ปราด้าเซิงไหมคะ
อุ้ยสวยจริงแม่
<laughs>
ตัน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 อ่า ผลไม้น่ากินมากนะคะ วันนี้นะคะจริงๆแล้วพาด้าก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาทำกิจกรรมที่ร้านข้าวแกงมิสแกรนด์ใช่ไหมคะแล้วพาด้าก็นั่งนึกด้วยความที่แบบว่านั่งคุยกับพี่ๆเนาะว่าแบบว่าเอ้ย มีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้เห็นถึงถึงเขาเรียกว่าอะไรถึงเป้าหมายของพี่ณวัฒน์นะคะ ที่ได้ทำข้าวแกงมิสแกรนด์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะสนับสนุน คนไทยที่ที่เขาเรียกว่าอะไร ช่วงนี้อย่างที่คนทราบดีว่าเศรษฐกิจมันแย่นะคะ ราคาน้ำมันก็ขึ้นสูง อะไรต่างๆนานาตอนนี้ก็แย่ไปหมดไหนจะมีม็อบชาวนาอีกนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าช่วยเหลือเกษตรกรชาวไทยของเรานั่นเองนะคะ เพื่อให้ได้มีโอกาสในการทำมาหากินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้โอกาสคนที่ทำงานเงินเดือนไม่สูง ได้ทานข้าวที่อร่อยและมีคุณภาพนะคะ หรือใครก็ตามที่แวะผ่านไปผ่านมา ได้ทานอาหารที่อร่อย ในราคาที่จับต้องได้นะคะ แบบนี้หาไม่ได้จริงๆนะกล่องละยี่สิบบาทนี่คือแบบดีมาก
มีคนถามราคาเท่าไหร่คะน้องปราด้า
ราคาเท่าไหร่ข้าวกล่องราคาละเอ่อข้าวกล่องกล่องละยี่สิบบาทนะคะรู้สึกว่าสองอย่างสองอย่างสามสิบสองยี่สิบ สามอย่างสามสิบบาทก็ยังคุ้มอยู่ดีสองอย่างยี่สิบบาทแล้วคือให้ข้าวเยอะมาก
อ๋อ
ให้กลับเยอะมากยี่สิบบาทคุ้มมากกล่องกล่องเดียวคืออิ่มจริงค่ะ
มีคนบอกรีวิวลุคการแต่งตัววันนี้ของน้องปราด้าหน่อยค่ะ
วันนี้ก็จะมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นสาวแรปเปอร์นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวตนของปราด้าเนี่ยค่ะปราด้าก็จะแต่งชอบแต่งแนวนี้ค่ะสบายๆผ้าใบ เสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะกางเกงแบบเอวต่ำยีนเอวต่ำก็เป็นแบบสไตล์ที่ปราด้าชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเสื้อผ้าแนวนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งแนวเท่ๆบางทีก็แบบเป็น feel แมนๆไปเลยอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะแบบแล้วแต่อารมณ์ในแต่ละวันนะคะ ก็คือมีความหลากหลายอยู่ในตัวคนคนเดียวนั่นเองค่ะ
นิยามนางงามของปราด้าหน่อย
นิยามนางงามของปราด้าเหรอคะเรารู้สึกว่านางงามตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะคำว่านางงามไม่ใช่แค่คนที่มาเดินสวยๆโพสสวยๆหรือว่าตั้งโครงการขึ้นมาบอกโครงการขึ้นมาบนเวที
ตัวปราด้าเอง
แต่ว่าจับต้องไม่ได้จริง คือเหมือนพูดเพื่อที่ว่าโอเคเราจะประกวด แต่ว่าจับต้องโครงการนั้นไม่ได้จริงนะคะเพราะรู้สึกว่านิยามการเป็นนางงามของปราด้าคือ มีความสวยหนึ่ง มีรูปร่างที่ดีหนึ่ง มีสมองที่ดีสาม บี ของเราต้องมี แล้วก็มีความสามารถ มีความมืออาชีพ อย่างปราด้าเนี่ย ที่ปราด้ารู้สึกว่าปราด้าแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าปราด้าทำได้หลายอย่างปราด้ามีความสามารถที่หลากหลาย คือแบบ คือปราด้าไม่เคยเขาเรียกว่าตั้งแต่โตมาค่ะปราด้าไม่เคยปฏิเสธทุกโอกาสที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตามนะคะปราด้ารู้สึกว่านั่นคือการที่ปราด้าได้เสริม เสริมเขาเรียกอะไร เสริมความสามารถให้ตัวเอง เสริมทักษะให้ตัวเอง เสริม skill ให้ตัวเองในทุกๆโอกาสที่ปราด้าได้ทำมานะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ทุกวันนี้ปราด้ารู้สึกว่าปราด้าไม่ไม่ได้จำกัดจำกัดว่าฉันทำอะไรได้บ้างหรือว่าอะไรได้บ้าง ทุกๆอย่างที่เข้ามาปราด้าลงมือทำก่อนให้รู้ก่อนว่าฉันชอบไหมฉันทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปจำกัดความสามารถของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคุณให้คุณเชื่อก่อนเลยว่าคุณทำได้ถ้าทำไม่ได้หรือทำได้หรือไม่ได้หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความคิดทัศนคติเธอดีมากนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณเอ็น ไอ เอ็น จี นะคะ ชมมานะคะ ใครอยากมีอะไรคุยกับน้องปราด้าพิมพ์มาได้เดี๋ยวจะอ่านให้ทุกเม้นต์เลยนะคะใครอยากพูดคุยกับน้องปราด้านะคะ เอฟ ซี น้องปราด้า
ค่ะ
เขาบอกทวนกำหนดการมิสแกรนด์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ จะได้ติดตาม
ทวนกำหนดการมิสแกรนด์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ่อเดี๋ยวพระเปิดกำหนดการให้ดูนะคะ
อืม
เอ๊ะหนึ่งในกันหากำหนดการให้ทุกคนก่อน อ๋อ โอเค อยู่ในกลุ่ม ก็ปิดร้านแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะทวนกำหนดการให้ โอเค กำหนดการของเรานะคะ
ก็น้อง ให้กดแชร์นะคะ ให้น้องปราด้านิดนึงนะคะ มิสแกรนด์กาญจนบุรีปีนี้ไม่ได้มาเล่นๆ น้องบอกว่าน้องไม่เล่น
แชร์ไปค่ะ ทุกโพสต์ที่ปล่อยไปแชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปนะคะ แชร์ไปทุกคนได้รู้ว่า ปีนี้มิสแกรนด์กาญจนบุรีปังขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะเปิดประตูเมืองกาญได้ไหม ปีนี้ก็ติดตามกันเลยนะ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ปีนี้ไม่เอาแค่ top สิบนะคะ ไม่ขยับมาแค่นั้น top ห้ามงลงกันไปเลยค่ะ ไม่กลัว
ไอซ์แลนด์แดนมหัศจรรย์บอกสวยมากสิบสิบสิบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
นัทณัฐการบอกสวยมากเชียร์พี่ปราด้าคนเดียวและเต็มที่
กำหนดการ ขอบคุณค่ะ กำหนดการนะคะ ก็วันที่ สี่ เป็นการลงทะเบียนนะคะขอเข้ากองประกวดที่ Swiss Hotel นะคะ ตลอดการเก็บตัวนางงามเก็บตัวที่ Swiss Hotel ห้วยขวางนั่นเองนะคะ แล้วก็วันที่ ห้า ก็จะเป็นวันเอ่อ orientation นะคะ แล้วก็มีการมอบสายสะพายต่างๆ ให้กับเหล่าสาวงามนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกับเอ่อเหล่าพี่ๆนางงามนะคะ ในปีก่อนๆนะคะ พี่ๆ Miss Grand Thailand ไม่ว่าจะเป็นทางพี่แพมหรือพี่โกโก้นะคะ ปีนี้ก็จะได้พูดคุยกับพี่เขาในเรื่องเทคนิคการเดินหรือเทคนิคการวางบุคลิกภาพ หรือการพูดคุยหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ก็จะได้รับเทคนิคพวกนี้จากรุ่นพี่ของพวกเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี วันที่แปดก็จะเป็นวันออดิชั่น Miss Grand หมอลำนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามวันนี้ให้ดีว่าใครจะเป็น สาม คนสุดท้ายที่จะได้โชว์บนเวที มีโชว์เดี่ยวกับระเบียบวาทศิลป์
มีคนถามเลย
ในวันที่ยี่สิบหก เมษายน
หมอลำปราด้าเตรียมตัวหมอลำยังไงบ้างคะ
ก็ไปซ้อมร้องเพลงอยู่ค่ะ ตอนนี้ซ้อมร้องเพลงแล้วก็เลือกเพลงไว้แล้วค่ะว่าจะร้องเพลงไหนนะคะว่า จะเอาเพลงไหนไปสู้กับเขานะคะ อาจจะมีกิมมงกิมมิกอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามได้เลยนะคะ
พี่ปราด้าต้องร้องเพลงให้ฟังสักท่อนแล้วค่ะ
โอ้ยต้องร้องเพลงเพลงไหนดี
มีคนมีคนขอมา
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอลมันลันนะเสียงดัง ดักปัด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 อ่าให้ฟังแค่นี้นะคะ จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราต้องติดตามในวันที่ แปด จะเป็นรอบออดิชั่นนะคะ แล้วก็ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้พาด้าได้เป็น สาม คนสุดท้าย ที่จะได้โชว์บนเวทีกับวงระเบียบวาทศิลป์เต็มวง วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่โชว์ดีซีนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก จะได้เห็นโชว์เต็มรูปแบบของระเบียบวาทศิลป์แล้วก็เห็นเหล่าสาวงาม เจ็ดสิบเจ็ด คนบนเวทีนะคะ บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะคะสำหรับปีนี้กิจกรรมคือแน่นมาก แล้วก็รอบเปิดตัวมงจะเป็นวันที่ เก้า เมษายนนะคะ จะเป็น Welcome Ceremony แล้วก็ Press Conference นะคะ ก็คือเป็นงานสื่อนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวมงของเหล่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ก็จะได้ใส่มงกุฎโชว์กันในชุดว่ายน้ำด้วย บอกเลยปีนี้ไม่เหมือนปีอื่น ปีก่อนๆจะมาเป็นชุดชุดผ้าไทยหรือชุดราตรีปีนี้เราแหวกค่ะ ชุดว่ายน้ำใส่มงเดินสับกันไปเลยนะคะ ว่ามันจะปังขนาดไหนก็อยากให้ติดตามชมวันที่ แปด แล้วก็มีเดินชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบด้วยนะคะ เป็นอีกแบบนึงก็คือ สอง บทบาทเลย เป็นชุดไทยก็จะหวานหวานใช่ไหมคะชุดว่ายน้ำก็สับฟาดกันไปเลยนะ
อยากเห็นนางเอกหมอลำชื่อปราด้า
ว้ายไม่แน่นะปราด้าระเบียบวาทศิลป์อะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
มีไหมมีไหมแบบชุดหมอลำเตรียมไหมไหมอ่าหรือว่าเซอร์ไพรส์
มีมีอ่ะมี ต้องรอชมเซอร์ไพรส์เท่านั้นนะคะ แล้วก็วันที่ สิบ เราจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าปีนี้ขอนแก่นเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็จะไปเก็บตัวกันที่นั่น ต่อไปก็จะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็จะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับเหล่าสาวงามที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่ขอนแก่นนะคะ จะมีประกวดชุดชาติพันธุ์นะคะ ในวันที่ สิบสาม เมษายนชุดชาติพันธุ์อีสาน มีวันที่ สิบสี่ สิบห้า จะเป็นกิจกรรมสงกรานต์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมว่า พี่ณวัฒน์จะจัดสงกรานต์ยังไง บอกเลยว่าตื่นเต้นแน่นอนนะคะ
โอ้
ที่สงเอ่อที่ขอนแก่นนะคะ ใครอยู่แถวๆนั้น แวะมาให้กำลังใจเหล่าสาวงามกันได้ค่ะ วันที่ สิบหก ก็จะเป็น Best in Swimsuit อืมเราก็จะได้เห็นเหล่าสาวงามอวดหุ่นสวยๆ ในชุดว่ายน้ำของ เอ็ม จี ไอ นั่นเองนะคะ ว่าปีนี้ชุดจะปังขนาดไหน สเต็ปการเดินจะฟาดขนาดไหน เพราะพี่ณวัฒน์ก็ได้พูดแล้วนะคะว่าจริตแกรนด์คือใคร ใครอยากปังแบบแกรนด์ต้องดูใครเป็นตัวอย่างก็คือวาเลนติน่าพิเกโรนะคะควีนวาเลนของเรานั่นเอง
อืม
Miss Grand International สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันในรอบ Best in Swimsuit นะคะ สิบเจ็ด ก็จะเป็นรอบ Miss Grand ขวัญใจขอนแก่นนั่นเองนะคะ แล้วก็รอดูว่าใครจะได้รับมงกุฎขวัญใจขอนแก่นไป เพราะว่า ใครที่ได้เข้า สี่ คนสุดท้ายหรือ ห้า คนสุดท้ายในการประกวดขวัญใจเนี่ย การันตีว่ามีสิทธิ์ลุ้นเข้า top ห้า เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเป็นอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ปราด้าด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของเรานั่นเอง สิบแปด ยี่สิบ จะเป็นกิจกรรมภายในนะคะก็จะไม่ได้มีอะไรมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด เราเดินทางกลับมากรุงเทพนะคะ กลับมาเก็บตัวต่อที่ Swiss Hotel ของเรานั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มเป็นกิจกรรม รอบใหญ่ ๆ นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่โชว์ ดี ซี ของเรานั่นเอง อย่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนก็จะเป็นการประกวดชุดประจำชาติของเรานั่นเอง ปีนี้อยากให้ชม บอกเลยว่ากาญจนบุรีมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นมิติใหม่ของการเดินชุดประจำชาติ จะเป็นยังไง รอชมในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนั่นเองนะคะ รอบชุดประจำชาตินั่นเอง ยี่สิบหก เมษายนนะคะ อย่างที่บอกกันไปก่อนหน้านี้คือการแสดงหมอลำนะคะ จากวงระเบียบวาทศิลป์เต็มวงนะคะ ย้ำว่าเต็มวง บวกกับสาวงามอีก เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ บนเวทีโชว์ดีซีฮอลของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมี สาม คนสุดท้ายที่ได้เป็นที่เข้ารอบนะคะ ในวันออดิชั่นเนี่ย จะได้โชว์แบบเต็มเพลงนะคะ กับวงระเบียบวาทศิลป์นะคะ จะสามคนสุดท้ายนั้นจะเป็นใครติดตามชมในวันที่ แปด นะคะ เสร็จทีนี้ วันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะเป็นรอบ prelim ถือเป็นรอบสำคัญที่สุดของแกรนด์เลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ตัดสินชะตาชีวิตเลยใครจะเข้ารอบ ยี่สิบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเนี่ย ต้องวันนี้เท่านั้นเลยนะคะ preliminary นะคะ ดู performance ของเหล่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะว่าใครทำดีใครเดินดีนะคะ ใครเอาใจคนดูได้มากที่สุด
มีคนถามราตรีปราด้าจะสวยไหมคะ
อุ้ยไม่สวยก็ไม่ใส่ออกมาเดินอยู่แล้วค่ะ แน่นอนอันนี้รับประกันนะคะ ก็ต่อไปรอบ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นรอบ run through สำหรับใครที่มีบัตร วี ไอ พี นะคะ อย่างที่พี่ณวัฒน์ได้เคยขายได้เคยเซลล์ไปแล้วนะคะสำหรับบัตร วี ไอ พี ทัวร์นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นรอบ run through นะคะสำหรับใครที่มีบัตรตัวนี้บัตร วี ไอ พี บอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะคุณจะได้รู้ พี่ปิ๊กระวังรถนะคะ เราจะได้เราจะได้ดูการซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่ชุดจริง ไฟจริง ทุกอย่างจริงนะคะ เวลาจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า สำหรับใครที่ถือบัตร วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ จะมีรอบสำหรับ วี ไอ พี ทัวร์ของเรานั่นเองค่ะ และวันที่ สามสิบ วันสุดท้าย
ท้ายที่สุด
วันตัดสินชะตาชีวิตของเหล่าสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คน ใครจะได้มงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปนะคะ วันที่ สามสิบ เมษายนรู้กันแน่นอน ใครยังไม่มีบัตรในทุกๆรอบ วันนี้ย้ำอีกครั้ง หนึ่งทุ่มตรงที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ เข้าไปแอปบัตรกันได้นะคะ เราจะเจอกับพี่แชมป์นั่นเอง แล้วก็มีเสื้อน่ารักน่ารักมาขายด้วยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อยืดนั่นเองสำหรับโอกาสครบรอบ สิบ ปีนะคะ Miss Grand International นะคะ ก็ รอชมกันได้เลยค่ะวันวันวันที่หนึ่งนะคะอ่ะวันที่วันนี้หนึ่งทุ่มตรงที่เพจ Facebook Miss Grand Thailand นั่นเองค่ะ
ก่อนปาด้าจะร้องเพลงถามหน่อยบอสเมื่อยมือไหมคะ
ล่าสุด อย่าแกงร้อนค่ะ ย้ำกันไปเลยให้ทุกคนเห็นชัดเจนกันไปเลยว่า the one and only ก็ให้ถือค้างกันไว้อย่างนั้นเลยนะคะ
อ่าเขาบอกว่าขอฟังพี่ปาด้าร้องเพลงส่งท้ายค่ะ
โอ้ยวันนี้จริงๆก็มีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคนนะคะ
เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
โอ้ยก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวแกงใช่ไหมคะ ก็ก็ได้แบบว่าเอ๊ะมีอะไรกิมมิคมาฝากทุกคนนะคะ สุดท้ายก่อนที่เราจะไปนะคะ ก็ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
แบบนี้ดีกว่าถ้าเซอร์ไพรส์น้องปราด้าร้องใกล้ๆบอสหน่อย ร้องใกล้ๆอ่ะฝั่งนี้ได้ บอสคะ
ย้อนแสงไหมคะไม่ย้อนเนาะ
ไม่ย้อนค่ะสวยมากนะคะ
ไม่ย้อนเลย อ่า
อ่ะทุกคนเตรียมตัวแคปนะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เถอะ
เตรียมตัวแคปละ
เอาฝั่งนี้ สวัสดีค่ะบอสวันนี้พารามีอะไรมาฝากบอสไหมคะอ่าพูดคุยกับบอสแล้วหนึ่งนะ บอสบอสบอสนิ่งมากเลยค่ะบอสไม่ตอบกลับเลยค่ะ โอเคค่ะที่มีสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ แรป ข้าวแกงมิสแกรนด์ เดี๋ยวเรารอรถผ่านไปแป๊บนึงนะคะ
ไม่ต้องเปิด
ไปค่ะ โอเค มันก็จะแรปแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงข้าถ้าพูดถึงการช่วยเหลือสังคมก็ต้องชื่นชมข้าวแกงมิสแกรนด์ชอบเรียกว่าแกงถุงมาตลอดบอสเลย สนองใครราคาไม่แพง ยี่สิบ บาทราคาเดียวไม่อั้น ต้องที่เดียวเท่านั้นที่ข้าวแกงมิสแกรนด์มิสแกรนด์ถุงแกงอ่ะมิสแกรนด์คิดราคาแสนถูกมิสแกรนด์เออมีข้าวแกงเอ้ยมิสแกรนด์ไม่ได้มีดีแค่พูด ในยุคที่เศรษฐกิจแสนห่วย แต่บอสกลับช่วยประคับประคองไทยแลนด์ บางเวทีบอกจะช่วยเหลือสังคม แต่พอประกาศแต่พอการประกวดจบลงกลับดันไม่เป็นอย่างที่แหลงอ่ะ ขอย้ำนะคะสาวๆมิสแกรนด์ต้องย้ำอีกครั้งสาวๆมิสแกรนด์ถ้ากินมากแกง เดี๋ยวบอสให้ไปอยู่หลังเวที ไม่เอา real size beauty เมสแกรนด์ไปถุงแกงอ่าเมสแกรนด์ทำแกงมาขายถูกเมสแกรนด์เอ้ยมีข้าวแกงเอ้ยเมสแกรนด์ไม่ได้มีดีแค่พูดเมสแกรนด์อ่าถุงแกงอ่าเมสแกรนด์ราคาต้นทุนแสนถูกอ่าเมสแกรนด์อ่ามีข้าวแกงเอ้ยเมสแกรนด์บอสทำได้ดีกว่าไป ใครก็ ตื้อเสียงไปแล้วนะคะแต่ทุกคนก็รู้ว่าบอสทำได้ดีกว่าใครนะคะทำได้ดีกว่า สุดท้ายนะคะพระดาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามชมในวันนี้นะคะใครอยากฟังเพลงเต็ม แท็กไปให้ถึงบอสค่ะแท็กไปให้ถึงบอสใครอยากฟังเพลงข้าวแกงมิสแกรนด์ฉบับเต็มนะคะ แท็กโพสต์นี้ไปให้ถึงพี่ณวัฒน์นะคะแล้วเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้ฟังเพลงเต็มจากปราด้าไหมนะคะ
ปราด้าจะร้องเพลงเต็มให้ฟังเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องให้ถึงหูบอสนะคะทุกคนต้องช่วยกันส่งโพสต์นี้ไปให้ถึงบอสนะคะส่งไลฟ์นี้ไปให้ถึงบอสให้บอสได้เห็นว่า
มีคนถามบางเวทีอะไรนะคะท่อนนั้น
มี อ๋อ
<laughs> น้องปราด้า
บางเวทีบอกจะช่วยเหลือสังคมแต่พอการประกวดจบลง มันกลับไม่เป็นอย่างที่แหลงมันกลับไม่เป็นอย่างที่พูดเข้าใจไหมคะเพราะบอสทุกคนรู้ดีพี่ณวัฒน์พูดจริงทำจริง ทุกทุกโครงการไม่ว่าจะอะไรก็ตามพูดจริงทำจริงและทำเห็นผลด้วยนะคะทุกคนเราไม่ได้เหมือนใครที่คุยโวหรือว่าพูดไปเรื่อยว่าเราจะทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นการพูดลมๆแรงๆที่ปล่อยให้คนได้หวังกันไปแต่ว่านี่เลยค่ะบอสพูดปุ๊บทำเลยไม่ต้องรอนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่ามันได้เขาเรียกว่าอะไรได้รับการตอบรับที่ดีขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากสำหรับคนไทยนะคะ อาหารแบบนี้ราคาแบบนี้ยี่สิบบาทคุณภาพอย่างดีถูกสะอาดปลอดภัยอร่อยมีที่นี่ที่เดียวข้าวแกงมิสแกรนด์นะคะแท็กไปให้ถึงพี่ณวัฒน์นะคะถ้าใครอยากฟังเพลงข้าวแกงมิสแกรนด์ฉบับเต็มจากปราด้านะคะหรือว่าใครอยากฟังเพลงอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับมิสแกรนด์นะคะแท็กไปให้ถึงพี่ณวัฒน์เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เฝ้ารอจนจบไลฟ์เลยที่ได้พูดคุยกันจนจบไลฟ์นะคะ ยังไงทุกคนฝากส่งกำลังใจให้ปราด้าด้วยนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand ในปีนี้ ฝากเชียร์กาญจนบุรีให้เข้าถึงรอบ top ห้าฝากเชียร์กาญจนบุรีให้ถึงมง Miss Grand Thailand แล้วจะเป็นยังไงวันที่สี่เมษายนเจอกันค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน้องปราด้าสวยมากปราด้าฮารุปราด้ามิสแกรนด์ปราด้ามงเท่านั้น ขอบคุณทุกคนนะคะ
โมเต้าอ้อนบ๊ายบายค่ะ